สวัสดีค่ะน้านารีจะแนะนำการทำข้าวเกรียบฟักทองนะคะ สูตรนี้อร่อยและขายดีมากค่ะ ดูให้จบคลิปนะคะ จะบอกทุกขั้นตอนเลยค่ะ ก็จะมีวัตถุดิบดังนี้นะคะ แป้งมันจะมีแป้งมันนะคะ ฟักทอง น้ำตาลทราย กระเทียม เกลือ แล้วก็พริกไทยค่ะ นำฟักทองไปล้างให้สะอาด แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะนำไปนึ่งเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ ระหว่างที่เรานึ่งฟักทองเราก็จะตำพริกไทยให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม เกลือค่ะ ฟักทองสุกแล้วค่ะ เราจะใช้ช้อนส้อมจิ้มดูได้นะคะ ฟักทองนิ่มแล้วเขาแสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ก็ใส่กระเทียมพริกไทยเกลือที่โขลกไว้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็ฟักทองที่เรานึ่งร้อนๆนะคะ นี่ฟักทองยังร้อนอยู่นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขอใช้มือนะคะ เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ ถ้าเติมไปทีเดียวมากเดี๋ยวแป้งจะแฉะเกินไปค่ะ ก็ใช้วิธีการสังเกต แป้งที่มีลักษณะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ จะปั้นให้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ห่อค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่น้าทำขายนะคะ อัตราส่วนจะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะคะ เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปแล้วค่ะ เราจะนำไปนึ่งกันนะคะ จะใช้เวลานึ่ง 50 นาทีนะคะ ถ้าเกิดทำก้อนใหญ่กว่านี้ก็จะใช้เวลานึ่งมากกว่านี้ค่ะ เราแช่ตู้เย็นไว้1คืนแล้วนะคะ จะได้เป็นก้อนแข็งๆแบบนี้ค่ะ แล้วจะหั่นเป็นชิ้นๆกันนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ได้เนื้อข้าวเกรียบที่สวยมากเลยค่ะ ได้นำไปตากค่ะ ตากแดดจัดๆ จะใช้เวลาตาก 2 วันค่ะ หลังจากที่ตากแดดไป 2 วันก็จะได้ข้าวเกรียบที่แห้งสนิทค่ะ ทอดข้าวเกรียบฟักทองค่ะ นี่ฟูดีมากเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยและขายดีมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ